เรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ ในชีวิตของเราทุกๆคน คงเคยได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆหลากหลายรส และในบรรดาเหตุการณ์หลายเรื่องที่ผ่านไปนั้น คงมีบางเรื่องที่เราเคยมีความรู้สึกว่า ช่างบังเอิญเสียจริงๆ คำว่าบังเอิญนี้ สำหรับนักปฏิบัติภาวนาแล้ว ดูเหมือนจะขัดกับหลักความจริง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าของเรา ดังเรื่องที่ข้าพเจ้าขอยกมาเป็นตัวอย่างนี้ ภายหลังที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และได้แสดงธรรมโปรดฤาษีทั้งห้า หรือปัญจวัคคีย์ จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว วันหนึ่ง พระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมือง ยังมีปริพาชกหรือนักบวชนอกพระพุทธศาสนารูปหนึ่ง ชื่อ อุปติสสะ เดินมาพบพระอัสสชิเข้า ได้แลเห็นท่าทางอันสงบน่าเลื่อมใส จึงเข้าไปถามท่านว่า ใครเป็นศาสดาของท่าน ศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร พระอัสสชิตอบว่า เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธจะ เอวังวาที มหาสมโน แปลได้ความว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าต้องการดับ ต้องดับเหตุก่อน พระพุทธองค์ทรงสอนอย่างนี้ อุปติสสะเมื่อได้ยินคำตอบก็เกิดความแจ้งในจิต จนได้บรรลุธรรมเบื้องต้นในที่นั้นเอง และขอเข้าบวชกับพระพุทธเจ้า ต่อมาท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ที่เรารู้จักกันในนามของพระสารีบุตรนั่นเอง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ว่าด้วยเหตุกับผล ผลย่อมเกิดแต่เหตุเท่านั้น จะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ หลวงปู่เคยบอกข้าพเจ้าว่า ถ้าเรามีญาณหยั่งรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตเรา ไม่มีเรื่องบังเอิญเลย ผู้ปฏิบัติภาวนาต้องให้ความสำคัญที่เหตุ มากกว่าให้ความสำคัญที่ผล จึงขอให้ตั้งใจสร้างแต่เหตุที่ดีๆ เพื่อผลที่ดีในวันพรุ่งนี้และต่อๆไป คลื่นกระทบฝั่ง ข้าพเจ้าขอเล่าเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มานี้ ที่ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลวงปู่ดู่ท่านเมตตามาโปรด โดยเฉลยปัญหาข้อขัดข้องใจในการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้า เรื่องมีอยู่ว่าในระหว่างนั้น ข้าพเจ้ามีข้อขัดข้องในการปฏิบัติว่าจะมีอุบายวิธีอย่างไร จึงจะสามารถควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตของเราให้เป็นไปในทางที่เราต้องการได้ ในคืนนั้นขณะที่ข้าพเจ้าเดินจงกรมภาวนา เมื่อใจเกิดความสงบดีแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหลวงปู่ดู่บอกข้าพเจ้าว่า คำตอบที่ข้าพเจ้าต้องการนั้นอยู่ในหนังสืออุปละมณี ซึ่งเป็นหนังสือเรื่องราวชีวิตและการปฏิบัติธรรม ตลอดจนรวมธรรมะคำสอนของท่านพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ข้าพเจ้าจึงเดินไปที่ตู้หนังสือและหยิบเอาหนังสืออุปลมณีมาพลิกดู เป็นที่อัศจรรย์สำหรับข้าพเจ้าว่าหนังสืออุปลมณี เป็นหนังสือเล่มโต มีความหนาถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า หน้า ข้าพเจ้าพลิกดูเพียงสองสามหน้า ก็บังเกิดความปิติ ขนลุกขนชัน เนื่องจากได้พบกับเรื่องที่ต้องการในหน้า สองร้อยเจ็ดสิบหก มีใจความว่า ธรรมอุปมา การอุปมาเป็นวิธีการสอนธรรมะที่ดูเหมือนหลวงปู่ชอบมากที่สุด และเป็นวิธีที่ท่านถนัดมากที่สุดด้วย ท่านยกเอาธรรมชาติรอบตัว เข้ากับสภาวะ เข้ากับปัญหา ถูกกับจริตนิสัยของคนนั้น อุปมาอุปไมยประกอบการสอนธรรมะ จึงทำให้ผู้ฟังเกิดภาพพจน์ตามไปด้วย ทำให้ผู้ฟังสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง หมดความสงสัยในหลักธรรม ที่นำมาแสดงตัวอย่างการอุปมาของหลวงปู่ได้แก่ การทำกรรมฐาน ทำเหมือนระฆังใบนี้ ระฆังนี้ตั้งไว้เฉยๆ เสียงไม่มีนะ สงบ สงบจากเสียง เมื่อมีเหตุกระทบขึ้นมา หลวงปู่ตีระฆังดังหนึ่งที เห็นไหมเสียงมันเกิดขึ้นมา นักปฏิบัติเป็นคนมักน้อยอย่างนั้น เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมา แก้ไขทันท่วงที เลยชนะด้วยปัญญาของเรา แก้ปัญหาแล้วก็สงบตัวของเราเหมือนระฆังนี้ เหมือนกับคลื่นในทะเลที่กระทบฝั่ง เมื่อขึ้นมาถึงแค่ฝั่ง มันก็สลายเท่านั้น คลื่นใหม่มาก็ต่อไปอีก มันจะเลยฝั่งไปไม่ได้ อารมณ์มันจะเลยความรู้ของเราไปไม่ได้เหมือนกัน เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา จะพบกันที่ตรงนั้น มันจะแตกร้าวอยู่ที่ตรงนั้น มันจะหายก็อยู่ที่ตรงนั้น เห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา คือฝั่งทะเลอารมณ์ทั้งหลายผ่านเข้ามาเหมือนคลื่นทะเล ขณะนั้นเป็นเวลาดึกมากแล้ว ข้าพเจ้าคิดว่าสมควรแก่เวลาพักผ่อน จึงได้ขึ้นมาที่ห้องนอน ที่ตู้หัวเตียงมีหนังสืออยู่หลายเล่ม แต่เหมือนมีสิ่งใดดลใจให้ข้าพเจ้าหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อ พุทธทาสสวนโมกขพลาราม กำลังแห่งการหลุดพ้น เป็นหนังสือขนาดพอๆกับอุปลมณี ซึ่งรวมคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุไว้ มีเนื้อหา สามร้อยห้าสิบหก หน้า และมีความหนาถึงหนึ่งนิ้ว ข้าพเจ้าเปิดหนังสือ พลิกดู สองถึงสาม หน้า ก็บังเกิดความปิติ จนขนลุกขนชันอีกครั้ง เนื่องจากได้พบกับธรรมอุปมาในเรื่องคลื่นกระทบฝั่ง ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันอีก คัดลอกจากเทปบันทึกเสียงท่านพุทธทาสภิกขุ ซึ่งอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก มีใจความว่า หลักปฏิบัติเกี่ยวกับพลังงานทางเพศ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ได้มีแผนการคือ เราทำงานที่เราชอบหามรุ่งหามค่ำ แล้วพลังงานที่เหลือที่รุนแรงทางนั้น มันก็ลด มันก็หมดไป แรงกระตุ้นอยากมีชื่อเสียง อยากให้มีประโยชน์แก่ผู้อื่น ที่เขาคอยรอผลงานของเรา อันนี้มันมีมากกว่า นี่ก็เลยทำเสียจนหมดแรง พอเพลียก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาก็ทำอีก ไม่มีโอกาสใช้แรงไปทางเพศตรงกันข้าม เราไม่ได้เจตนาโดยตรง มันเป็นไปเอง เหตุการณ์มันบังคับให้เป็นไปเอง คือเราหาอะไรทำให้มันง่วนอยู่กับงาน พอใจในงาน เป็นสุขในงาน มันก็ sublimate sublimate หมายถึง กลั่นกรอง ทำให้บริสุทธิ์ ผู้เขียน ของมันเอง เอาแรงทางเพศมาใช้ทางสติปัญญา เอาแรงงานกิเลสมาใช้เป็นเรื่องของสติปัญญา ต้องมีงานอันหนึ่งซึ่งพอใจ หลงไหลขนาดเป็นนางฟ้า เหมือนกับเรียนพระไตรปิฎก ต้องหลงไหลขนาดนางฟ้า ความรู้สึกทางเพศมันก็ต้องเกิด แต่ความรู้สึกทางนี้ ความคิดที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เหมือนกับสิ่งต้านทาน เช่นว่าคลื่นกับฝั่ง คลื่นมันก็แรงเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งมันแข็งแรงพอจะรับ หัวเราะ ถาม วิกฤตแบบจวนเจียน จะไปไม่ไป ตัดสินใจอย่างไร นั่นมันเรื่องคิดฝัน เวลามันช่วยได้ หรือว่าไม่รู้ไม่ชี้ หัวเราะ มันช่วยได้ มันเหมือนกับคลื่นกระทบฝั่ง พอพ้นสมัย พ้นเวลา มันก็ไม่รู้หายไปไหน แต่สรุปแล้วมันต้องทำงาน พอถึงเวลาเข้า มันต้องทำงาน มันรักงานอยู่ ไปทำงานเสีย ความคิดฝันนั้นก็ค่อยๆซาไปซาไป มันไปสนุกในงาน ข้าพเจ้าได้มาพิจารณาแล้ว เห็นว่าเรื่องนี้เป็นอุปมาธรรมที่มีประโยชน์มาก หากไม่บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ก็เกรงว่าตนเองจะหลงลืมในภายหลัง และจะไม่เกิดประโยชน์อะไร หากไม่น้อมนำมาพิจารณาบ่อยๆ เรื่องคลื่นกระทบฝั่ง นี้จึงกลายเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ ที่ข้าพเจ้าได้ประสบอีกเรื่องหนึ่ง Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ